ทำกับข้าวให้เพื่อนแฟนกินกัน ฟังไม่ผิดวันนี้ไปพัทยาไปพูลวิลล่ากับเพื่อนแฟนนะทุกคน ไปกันทั้งหมด สิบหก คน
นี้เราไปทำอาหารกับเขาด้วย
และบอกเลยสิ่งที่ทำให้ทริปนี้ง่ายขึ้น ฉันไปสอยเตาวันนี้มาจากเป็นเตา homu แรกบอกพี่ๆว่าเดี๋ยวพกไปด้วยไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า
ตอน
แต่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะ ชั้นบนสุดจะเป็นฝา รองลงมาจะเป็นเตาปิ้งย่าง แล้วยกขึ้นมาก็จะเป็นเตาแบบนี้ เป็นเตาไฟฟ้านะทุกคน สามารถวางหม้อลงไปได้เลยตอนนี้พี่ๆกำลังงงกับเตาเราอยู่นะเราก็เลย
ตอน
present ให้ดูว่ามันวางได้สองกระทะแบบนี้เลย และการหาทำก็มาถึงฉันเอาหอยที่พี่เขาวางล้างเกลือไว้แล้วอะเอามาใส่ในเตาแบบนี้
ถึง
แล้วก็คือลุ้นมากว่ามันจะสุกหรือไม่สุก แล้วก็ปิดฝาใส่ใบโหระพาดับคาวลงไปด้วยนะฝาเตา
อ้อ ปิด
touch ตรงปุ่มเปิดก็จะมีปุ่มไฟขึ้นแบบนี้ เปิดเป็นเบอร์ห้าทั้งสองข้างเลยนะ เสร็จแล้วก็ตั้งเวลาหมุนเวลาได้เลย เราตั้งเป็น สิบ นาที แต่จริงๆใช้ไม่ถึงนะ ใช้ประมาณ ห้า นาทีก็คือสุกดีมาก นี่อันนี้ผ่านไป สาม นาทีได้เป็นแบบนี้เลย น้ำที่เห็นนี้ไม่ได้ใส่น้ำเพิ่มนะ ออกมาจากตัวหอยล้วนๆเลย อันนี้ผ่านไปประมาณ แปด นาทีนะทุกคน บอกเลยว่าดีมาก แค่แป๊บเดียวคือได้กินเลย นี่ออกมาสดๆแบบนี้จิ้มน้ำจิ้ม อ่ะเสร็จไปหนึ่งเมนูเร็วมากทุกคน